สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เป็นคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม เดี๋ยวเราจะมาทบทวนตลาด แล้วก็วางแผนเทรดกันสัปดาห์หน้านะครับ มาในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สอง มิถุนายนเนี่ย ยี่สิบเก้า พฤษภาคมถึง สอง มิถุนายนเนี่ย เราจะวางแผนการเทรดยังไงนะครับ มี ห้า คู่นะครับ มีทองคำ อี ยู ยู เจ น้ำมันแล้วก็ จี เอ อันนี้จะตามติดให้อยู่นะครับ ห้า คู่นะ ส่วนปัจจัยเรื่องข่าวที่กระทบกับตลาดสัปดาห์ที่แล้วเราดูเรื่องของการปรับเพดานหนี้ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนะ ล่าสุดก็คือเขาเลื่อน เลื่อน deadline นะครับ เรื่องของ เรื่องเรื่องเรื่อง deadline นะ จากวันที่หนึ่งเป็นวันที่ห้านะครับ ก็มีเวลาให้หายใจในการที่จะเจรจากันจนได้ข้อสรุป คือผมเชื่อว่าสุดท้ายเนี่ยเขาต้องหาข้อสรุปจนได้แหละ ต่อให้ตลาดหุ้นมันจะส่งผลกระทบในเชิงลบ เวลาที่มันยังไม่มีความชัดเจนก็ตามนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเขาคงไม่ยอมผิดนัดชำระหนี้นะผมมองว่าอย่างนั้นนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของดอกเบี้ยนะครับ ที่เราตามมาต่อเนื่อง ตอนนี้ความน่าจะเป็นของการคงที่อัตราดอกเบี้ยมันลดลงแล้วนะครับ เพื่อนๆ จากสัปดาห์ก่อนหน้านี้เนี่ย แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ลดลงมาอยู่เมื่อวาน หกสิบสี่ ล่าสุดที่เช็คเมื่อเช้าเหลือ สามสิบห้า แล้วก็ความน่าจะเป็นของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ที่แล้ว สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อวาน สามสิบห้า แล้วก็ล่าสุด หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั้นถ้าตัวเลขตัวนี้มันยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ย นอกเหนือจากปัจจัยเรื่องของการเจรจาเรื่องของเพดานหนี้ตัวการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็จะส่งผลกระทบในเชิงลบกับ กับตลาดหุ้นแล้วก็สินทรัพย์เสี่ยง แล้วก็ไปหนุนให้กับดอลลาร์ได้เช่นเดียวกันนะครับนั้นก็ให้ติดตามสองประเด็นนี้ต่อเนื่องในสัปดาห์หน้านะครับ นอกจากวันศุกร์แล้วก็จะมี Nonfarm แต่ว่าตัวเลข Nonfarm ที่เห็นช่วงหลังๆมันจะไม่ค่อย ไม่ค่อยหวือหวานะครับน่าจะเพิ่งจะเพิ่งกระโดดเข้าเทรดหลังตัวเลข Nonfarm มันออกนะ บางทีตัวเลขบวกตลาดวิ่งไปทางลบก็ได้นะครับนั้นให้ดูทิศทางตลาดให้ชัดเจนก่อน แล้วค่อยเข้าเทรดหลังข่าวนะครับ อาจจะรอข่าวสักประมาณครึ่งชั่วโมง เราก็จะเห็นทิศทางแล้วว่าตลาดจะไปทางไหน ก็ค่อยตัดสินใจเข้าเทรด ถ้าจะเทรดแบบ scalping trade ในลักษณะของการ jump in ก็รอข้อมูลหลังข่าวสักครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวมาเริ่มที่ทองคำก่อนนะครับ เราเอาแนวรับแนวต้านก่อนนะอัปเดตแนวรับแนวต้านนะครับ แนวรับสัปดาห์ที่แล้วให้ไว้ที่ หนึ่งเก้าสี่ห้า นะครับ หนึ่งเก้าสี่ห้า นะ แต่ว่าล่าสุด เขาไม่เบรกที่ หนึ่งเก้าสี่ห้า จริงๆ ตอนนี้ก็ป้วนเปี้ยนอยู่แถว หนึ่งเก้าสี่หก นี่แหละ แต่ว่าเขาลงมาได้ต่ำถึง หนึ่งเก้าสามเจ็ด ประมาณนี้นะครับ ก็แนวรับ ล่าสุดก็จะเป็น หนึ่งเก้าสามเจ็ด แนวรับถัดไปก็จะประมาณ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ จริงๆ ผมให้ไว้ประมาณ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ กับ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ก็กว้างนิดนึง ทีนี้ถ้าแนวรับจะแม่นกว่านี้เนี่ย เพื่อนๆรอตัวนี้ก่อนอีกตัวหนึ่งว่าเขาจะปรับฐานขึ้นไปให้เราได้ minor swing ที่ชัดไหมนะครับมันถ้าเราได้ minor swing ตัวนี้ที่ชัดเจนหน่อยใน time frame สี่ ชั่วโมงนะ ก็กาง Fibo ตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เราก็จะได้แนวรับข้างล่างที่ค่อนข้างจะแม่นกว่า แนวรับที่ผมใช้ major swing ในการหานะ ก็ประมาณอย่างนี้นะ เราก็จะได้แนวรับ หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง หก หนึ่ง สอง ศูนย์ อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่เกิดก็เลยไม่ได้ลากให้ดูนะ แนวรับถัดไปถ้ามันหลุด หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ มาก็จะเป็น หนึ่งแปดหกสอง นะครับ อันนี้แนวรับใหญ่ๆไว้ สาม แนว แต่คิดว่า หนึ่งเก้า หนึ่งแปดหกสอง ไม่ไม่น่าจะได้ใช้งานนะ น่าจะชนยอดนี้ก่อน ส่วนแนวต้าน แนวต้านเราใช้ minor swing ตัวนี้ครับ เนี่ยก็จะได้แนวตามนี้แหละ นะผมลบ Fibo ออกนะ จะได้ไม่ตาลายนะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าสอง สองศูนย์ศูนย์แปด สองศูนย์ศูนย์ห้า แล้วก็ สองศูนย์ห้าศูนย์ สองศูนย์ห้าศูนย์ นี่เส้นมันหายไปนะ ก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ สองศูนย์ห้าศูนย์ นะ อันนี้คือแนวต้าน คราวนี้ตลาด ทิศทางในระยะสั้นนี้ยังเป็นขาลงอยู่ ยังไม่เปลี่ยนเทรนนะครับ แต่ว่า เราจะเริ่มเห็น Classic Divergence ที่ หนึ่งโผล่มาแล้วนะ คือถ้าเพื่อนๆกด sell ก็ยังย่อขึ้นก็กด sell ได้อยู่นะครับ เป็น scalping trade แบบสั้นๆนะครับ บริหารความเสี่ยงเอาเอง ส่วนถ้าจะรอยาวๆหน่อยนึงเนี่ยก็คือรอเข้าซื้อนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้สัญญาณมันใกล้จะมาถึงละ Classic Divergence สัปดาห์ที่แล้วเห็นแล้วนะครับ รอบที่ หนึ่ง นะ ยอดนี้กับยอดนี้นะครับ อันเราจะรอ Classic Divergence อีกรอบหนึ่ง นะ เดี๋ยวเราไปอ่าน indicator กันก่อนนิดนึงนะ เวลาที่ผมดู ดู indicator เพื่ออ่านทิศทางของตลาด ผมจะดูอยู่ สาม time frame นะครับ ก็คือ time frame day time frame สี่ ชั่วโมง แล้วก็บางครั้งถ้า สี่ ชั่วโมงกับ day หนึ่งไม่ชัดเจนก็ลงไปดู หนึ่ง ชั่วโมงด้วย เดี๋ยววันนี้จะอธิบายประมาณอย่างนี้นะครับ เอาทองคำนี่แหละก่อนนะ ตัวที่ หนึ่ง time frame day หนึ่ง สภาวะตลาดเป็น oversold เป็น oversold ถ้าเราเทรดสวิงสี่ชั่วโมงขึ้นไปเราจะไม่กด sell แล้วครับ เราจะรอเข้าซื้ออย่างเดียวนะ แต่จะเข้าซื้อหรือยัง เราย่อลงไปดู สี่ ชั่วโมงก่อนว่าเราเห็น Classic Divergence หรือยัง โอเค time frame สี่ชั่วโมงเราเห็น Classic Divergence แล้ว หนึ่ง รอบ ถามว่าเข้าซื้อรอบนี้ บริหารกำไรได้ไหมก็ยังพอได้นะ แต่ว่า อยากให้ดูลักษณะการขึ้น เพราะเพราะว่าโครงสร้างของการขึ้นแบบนี้เนี่ยมันคือการปรับฐานขาขึ้น เพื่อที่จะตบลงเท่านั้นเองครับ ดังนั้นมันจะขึ้นหรือมันจะลงอยู่ที่หน้างาน เพื่อนๆไปอ่านตลาดที่หน้างานให้เห็นอีกทีหนึ่งนะ โอเคนะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย ถ้าจะเข้าซื้อสวยๆนะครับ ในสวิงสี่ชั่วโมงควรจะเห็น Classic Divergence อีกรอบหนึ่งครับ โดยส่วนตัวผมเล็งตรงไหน ผมเล็งแถวแถวหนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ผมเล็งแถวแถวนี้ครับ ประมาณนี้นะ แต่ไม่ว่าเราจะเข้าซื้อตรงไหนเรื่องของ Money Management ก็ยังเป็นเรื่องสำคัญย้ำเสมอๆนะครับ เสียน้อย ถ้าผิดทางรีบคัดเสียแล้วก็หาจังหวะเข้าใหม่นะครับ ดีกว่าไปเปิดไม้แก้นะ เพราะการเปิดไม้แก้มันคือการไปกินมาไปกิน margin ในพอร์ตนะครับทำให้ ความเสี่ยงที่จะเกิด overtrade เนี่ยมันสูงมาก แล้วก็เป็นอันตรายกับพอร์ตเราด้วยนะครับ อันนี้โดยประสบการณ์ตรงนะ อย่าพยายามทำแบบนั้นนะครับ ส่วนถ้าจะกด sell ก็คือถ้าปลอดภัยที่สุดกด sell ตอนนี้นะครับ เนื่องจากเราเห็น Classic Divergence มาแล้วหนึ่งรอบ ให้เพื่อนๆใช้สวิงสี่ชั่วโมงครับ ให้เขาขึ้นไป Stochastic Overbought ก่อน เขาจะต้องค่อยๆขึ้นแบบ sideway ออกด้านข้างอย่างนี้นะครับ แล้วถึงจะน่ากด sell นะ แต่ถ้าขึ้นด้วยแท่งเทียนเขียวๆ time frame สี่ชั่วโมงต่อเนื่องกัน สอง แท่งเนี่ยก็ ไม่ต้อง sell แล้วนะครับ ตามน้ำเป็นขาขึ้นไปได้เลยนะ โอเค อันนี้คือทองคำบทสรุปสั้นๆนะครับ ย้ำอีกนิดนึงว่าโดยส่วนตัวนะครับ ผมจะรอ Classic Divergence Time Frame สี่ชั่วโมงอีกรอบหนึ่ง แล้วถึงจะถือขา buy แบบยาวๆนะครับ แต่ว่าถ้าจะเข้า buy ตอนนี้ ถ้าเขาย่อแล้วมีกำไร แล้วดูท่าทีมันอืดๆ ขึ้นอืดๆเนี่ยปิดกำไรไปได้เลยนะครับ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เดี๋ยวเราอัปเดตแนวรับแนวต้านกันก่อนนะครับ เอาแนวต้านก่อนนะ แนวต้านใช้ minor swing ตัวนี้นะครับ กลางถึง low ล่าสุดของเขาตรงนี้นะ แนวแรกคือ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเก้าสี่ นะครับ Fibo ยี่สิบสามจุดหก แล้วก็ หนึ่งจุดศูนย์แปดห้าหนึ่ง Fibo สามสิบแปดจุดสอง หนึ่งจุดศูนย์แปดเก้าเจ็ด Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ ของ minor swing จริงๆ ถือเป็น major swing ขาลงล่าสุดก็ได้นะ ตัวนี้นะครับ ใน swing time frame สี่ชั่วโมง ที่น่าสนใจก็คือว่าเขายังไม่ย่อนะครับ นั้นเพื่อนๆที่จะกด sell ตามเทรนเนี่ยก็ scalping trade เท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ใช่ scalping trade ไม่แนะนำแล้ว เรารอ เข้าซื้อดีกว่า เดี๋ยวจะอธิบายว่าสัญญาณเข้าซื้อมันใกล้จะมาหรือยังนะครับ ส่วนแนวรับ ก็ หนึ่งจุดศูนย์หกเก้า แนวถัดไปนะยังไม่ได้แตะนะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดศูนย์หกสี่ ถ้าถัดจาก หนึ่งจุดศูนย์หกสี่ ไปยังยังไม่ค่อยแนะนำแนวรับเท่าไหร่ก็ เอาไว้ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น Fibo สามสิบแปดจุดสอง ของ Major Swing ขาขึ้นในกรอบ Time Frame Week ตัวนี้นะครับ ไม่กางให้ดูแล้วนะ ก็เอาตัวเลข หนึ่งจุดศูนย์ห้า ไปนะครับ อันนี้คือแนวรับแนวต้านแล้ว คราวนี้เรามาดู indicator กันว่ามันบอกอะไรนะครับ ใน Swing Day วัน Day วัน ก่อน Day วัน Oversold ค่อนข้างจะ Oversold แบบมากๆนะครับ ดังนั้นเราก็ ถ้าย่อไม่ลึกไม่ควร sell แล้วนะครับ ถึงแม้จะเป็น Scalping Trade ก็ตามนะ ก็รอสัญญาณเข้าซื้อนะครับ สัญญาณเข้าซื้อมาหรือยัง ดู สี่ ชั่วโมงก่อนว่าเราเห็นอะไรนะครับ โมเมนตัมขาลงค่อนข้างจะยังแรงอยู่นะ แล้วก็ Classic Divergence สัปดาห์ที่แล้วตัวนี้มันไม่ชัดเจน ผมก็มองว่า Divergence ตัวนี้ก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ แต่ว่า Divergence ตัวนี้ชัดเจนแล้วนะครับ ลูก ลูกที่หนึ่งหรือลูกที่สองก็แล้วแต่จะนับ แต่ผมมองว่ามันน่าจะ มีโอกาส ปรับฐานขึ้นแล้วก็โดนตบลงมาได้อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายว่าทำไมมันถึงมีแนวโน้มที่จะเป็นแบบนั้น อันนี้คือตามเทคนิคนะ ดังนั้นถ้าจะเข้าซื้อแบบยาวๆจริงๆ ก็คืออยากให้รอ Classic Divergence อีกรอบหนึ่งนะครับ เหมือนกับทองคำเป๊ะเลยนะ อี ยู นะครับ ตรง หนึ่งจุดศูนย์ห้า แนวรับ หนึ่งจุดศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ยคือตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆกาง กาง Fibo ขาขึ้นใน Major Swing นี้ตัวนี้ครับ นั่นก็คือ Fibo สามสิบแปดจุดสอง นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้คือแนวรับ คือถ้าตลาดจะยังรักษาทรงขาขึ้นได้เนี่ยเขาไม่ควรที่จะ break out ตัวนี้ลงมานะครับ ถ้าเขา break out แล้วก็ปิดต่ำกว่า หนึ่งจุดศูนย์ห้า ได้เนี่ย แปลว่าทิศทางตลาดมันจะกลับเป็นขาลงต่อไปแล้วนะ ดังนั้นก็ ที่เข้าซื้อไว้ข้างบนนี้ก็ให้ทำใจไปเลยว่าตลาดมันจะไม่ขึ้นไปข้างบนนะครับ โอเค คราวนี้ อยากให้ดูตรงนี้นิดนึงก่อนจบนะครับ ทำไมถึงมองว่ามันมีมีโอกาสที่จะรอเข้าซื้อแล้วเราจะได้กำไรค่อนข้างจะเยอะ เพื่อนๆดู แมค ดี ตัวนี้นะครับ กับตัวนี้นะ ผมขีดเส้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตัวนี้ปึ๊บประมาณนี้ลงแบบนี้ สัญญาณตัวนี้มันคือ hidden divergence เพื่อนๆบางท่านทราบแล้วว่า hidden divergence คืออะไรนะ ก็ผมไม่อธิบายรายละเอียด แต่ว่า hidden divergence ที่มาในในสวิงตัวนี้มันบอกว่า ตลาด มันค่อนข้างจะ oversold เยอะเกินไป แล้วก็มีโอกาสที่จะกลับทิศเป็นขาขึ้นเหมือนเดิมแล้ว เหมือนเทรนหลักที่เป็นขาขึ้นตัวนี้แล้วนะครับ ดังนั้น อย่า sell เพลินนะครับ ถึงแม้ว่าโมเมนตัมขา sell มันจะยังแรงอยู่ก็ตามนั้น ก็ให้เผื่อใจแล้วก็รอจังหวะเข้าซื้อน่าจะทำให้เราเก็บกำไร อาร์ อาร์ ได้เยอะ สำหรับ อี ยู ในวาระถัดไปนะครับ คราวนี้เรามาดู ยู เจ นะครับ เดี๋ยวเราอัปเดตแนวแนวต้าน ยู เจ ให้ก่อนนะครับ เอา Day วันนี่แหละเนาะ ขยายนิดนึง ผมลบตัวนี้ออก แนวต้านก็คือเส้นเขียวๆนี่แหละนะครับ แนวต้านแนวแรกที่เราให้ไว้สัปดาห์ที่แล้วก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบจุดสี่ ประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้เขาค้างอยู่ประมาณตรงนี้เป็นแนวแนวต้านนะครับ ถัดไปจะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดหก แนวต้านไว้สามแนวนี้คิดว่าน่าจะไม่ถึง ในสัปดาห์หน้านะครับ คราวนี้มาดูสวิงสี่ชั่วโมงตัวนี้นิดนึงก่อน ตัวนี้ ปึ๊บลากลงมานี้นะครับ ผมย่อลงนิดนึงเพื่อนๆจะได้เห็นชัดขึ้นนะ โอเค ตอนนี้เขาค้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ โดยปกติในสวิงสี่ชั่วโมงแบบนี้ แนวที่เขาจะย่อ มันจะมีแค่สองแนวนี้แหละ ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด กับฟิโบสองร้อย ดังนั้นก็โดยโดยส่วนตัวถ้าแนะนำจะให้กด sell นะครับ กด sell แบบสวนเทรนนะ เพื่อนๆไปรอที่ฟิโบสองร้อยนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดสี่ ประมาณนี้ถึงจะน่าสนใจนะครับ แล้วก็ตอนนี้ที่เราเห็น สวิงยอดนี้กับยอดนี้เป็น Classic Divergence ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ยอดล่าสุดตัวนี้ซึ่งซึ่ง High ของเขาเนี่ยมองว่ายังไม่จบนะ ผมมองว่ามันยังไม่จบนะครับ ยังมีโอกาสทำ New High ได้อีก แต่ว่าตัวนี้มันจะได้ Classic Divergence ที่สอง ซึ่งตอนนี้เขาก็เป็น Classic Divergence ไปแล้ว ดังนั้นถ้าเราจะเข้า sell ตรงโซนไม่ว่าจะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด หรือ Fibo สองร้อย ตามที่ผมอธิบายเมื่อกี้เนี่ย ให้ดูการชะลอกำลังของเขาด้วยในระยะถัดไป แล้วก็ลอง ลองเล็งโครงสร้างนี้เอาไว้นะครับ อันนี้ผมกางไว้ให้ดู พยายามจับ pattern ของราคาตัวนี้ให้มันเป็น rising wedge ลองดูว่าเขาจะสามารถตีกรอบแคบแล้วก็เป็น rising wedge ได้ไหม ถ้าโครงสร้าง rising wedge มันมาเนี่ย ในระยะถัดไปถ้ามันร่วงมันจะร่วงร่วงหนักมาก ร่วงหนักๆเลยแหละ เนี่ยคล้ายๆกับตัวนี้นะครับอันให้ระวังนิดนึง ยู เจ ไม่แนะนำให้ซื้อแล้วนะครับ ด้วยสภาวะที่เห็น Classic Divergence สองรอบแล้ว รอตบ sell เท่านั้นในสัปดาห์หน้า น้ำมันสัปดาห์ที่แล้วน้ำมันยังเคลื่อนที่อยู่ในกรอบ ฟิโบ สามสิบแปดจุดสอง กับ ห้าสิบจุดศูนย์ อยู่เลยครับ ยังไม่หลุดกรอบนี้นะ ก็ยังไม่ค่อยไปไหนงั้นแนวรับแนวต้านน้ำมันที่ให้ไว้สัปดาห์ที่แล้วกับสัปดาห์นี้ก็จะเหมือนเดิม แนวต้านเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่อธิบายซ้ำเนาะ เจ็ดสิบห้าจุดเก้า เจ็ดสิบแปดจุดสาม ประมาณนี้ แต่ว่ามีสีเขียวสองเส้นนะครับ ก็คลิปนี้คงไม่อธิบายว่ามันมายังไงสีเขียวสองเส้น แต่ว่าให้ เพื่อนๆถ้าสงสัยก็ย้อนกลับไปดูคลิปสัปดาห์ที่แล้วนะครับ อธิบายไว้ละ ตลาดมองยังไงผมมองตลาด มีโอกาสที่จะ breakout ห้าสิบจุดศูนย์ นะครับ เจ็ดสิบสามจุดแปด นะมีโอกาส breakout ค่อนข้างจะสูงมาก เราดูในลักษณะอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเขายังยก low ซึ่งตอนนี้เขายังยก ยก low สูงขึ้นเรื่อยๆอยู่ สี่รอบแล้ว นั้นด่านถัดไปตัวเนี้ย ถ้ายังแคบลงเรื่อยๆเนี่ย ด่านนี้เอาไม่อยู่แน่นอนครับ breakout แน่นอน นั้นถ้าจะเข้าซื้อ ก็ไม่แนะนำให้เข้าซื้อตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะสบายใจจะเข้าซื้อก็ต่อเมื่อเขา breakout Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ ตัวนี้ขึ้นไป แล้วก็รอให้เขาลงมา retest ซะก่อน แล้วค่อยตาม อันนี้ใช้สวิงสี่ชั่วโมงจะปลอดภัยที่สุดนะครับ ถ้าจะเข้าซื้อรอ breakout ก่อน แล้วค่อยให้ย่อแล้วค่อยตามนะครับ ส่วนถ้าจะกด sell อย่ามาใช้แนว Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ อันนี้ผมอธิบายแล้วนะ เพราะว่าเขา test หลายรอบแล้ว ถ้าจะกด sell อย่างน้อยที่สุดเก็บกำไรได้บ้าง ให้ไปรอที่แนวต้านถัดไปครับ รอให้เขาย่อแล้วก็ปิดกำไรแล้วค่อย เอ่อ เข้าซื้อตามเทรน ที่เป็นขาขึ้นตัวนี้นะครับ จี บี พี เอ ยู ดี อันนี้สรุปให้สั้นๆแล้วแหละ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้ว มีแรงซื้อกลับเข้ามา สี่ วันติดนะ แล้วก็ รอตบ sell ครับ จี เอ สัปดาห์หน้านะครับ ตำแหน่งที่เหมาะสม ทำไมถึงมองว่ารอตบ sell ได้แล้ว เพราะว่า อันนี้ swing day เลยนะ ผมใช้ Day วันวิเคราะห์ให้นะครับ อันนี้ Classic Divergence ที่หนึ่ง อันนี้นะครับ ตัวเนี้ย จะเป็น Divergence รอบที่สอง มีโอกาสเป็นสองแบบ คือ Exaggerated Divergence ก็คือขึ้นมาแถวแถว High เดิม แล้วก็ไม่ผ่าน แล้วก็ลงยาวเลย กับกรณีที่สอง ทำ Bull Trap Bull Trap อันนี้พูดถึงสัปดาห์ที่แล้วแล้ว ถ้าเขา break out high นี้ไปเนี่ย ไม่ตามแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเป็น Bull Trap นั้นเพื่อนๆไปรอตบ sell ข้างบนได้เลย แต่เวลาที่เราเข้า sell ในลักษณะสวนเทรนอย่างนี้นะครับ พอเราเข้าแล้วเนี่ย ให้เราดู price action ครับ ดู price action เมื่อจบวันนั้นแหละว่า เขาจบด้วยแท่งเทียนเขียวๆ หรือเขาจบด้วยแท่งเทียน ที่มีไส้ อยู่ข้างบนแบบยาวๆ ถ้าไส้ข้างบนแบบยาวๆ ก็สบายใจได้ว่า มันถึงเวลาที่เขาจะต้องย่อแล้ว แต่ถ้าเขายังแท่งเทียนเขียวๆแบบเต็มแท่งอย่างนี้นะ สมมติเขาเบรกเอาไปแล้ว ทิ้งแท่งเทียนเขียวๆเต็มแท่งไว้นะครับ แปลว่าจังหวะเข้า sell อาจจะยังไม่สวย ให้เขาชะลอกำลังก่อน ถ้ามันเป็นแบบนี้เขาจะแค่ปรับฐานย้อนลงมาแล้วก็ ดีดทำ Classic Divergence ในสวิงเล็กๆอีกทีหนึ่งนะ อาจจะเป็นสวิงหนึ่งชั่วโมงหรือสวิงสี่ชั่วโมงประมาณอย่างนี้นะ เดี๋ยวเรามาอ่าน indicator ให้สั้นๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะจบ จี เอ นะ ว่าจะกด sell ได้หรือยังนะครับ Day วัน ตัว Stochastic เกือบจะถึง Overbought เกือบจะถึง Overbought ยังไม่ถึง ดังนั้นตำแหน่งกด sell จังหวะกด sell ยังมาไม่ถึงนะ รออีกนิดนึงนะครับ ให้ Overbought แบบสมบูรณ์แบบแล้วก็ได้ Classic Divergence อันนี้จะสวย อันนี้คือ Day วันก่อน สี่ ชั่วโมง เราเห็นอะไร สี่ ชั่วโมงเราเห็นลูกล่าสุดเป็น Convergence เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งขยายตื้บอ่ะจะได้เห็นชัด ลูกนี้ล่าสุดเป็น Convergence นะครับ นี่นะ เป็น Convergence ถ้าอ่านตลาดตามนี้แปลว่าอะไร แปลว่าเขามีโอกาสแค่ปรับฐานย้อนลง แล้วก็ดีด ดีด อีกทีหนึ่ง แต่ว่าดีดรอบนี้ถ้า break out หนึ่งจุดเก้าศูนย์ศูนย์ ให้ระวัง bull trap ระวัง bull trap คือถ้า scalping trade ตามสั้นๆ ใน time frame เล็กๆทำได้ แต่ว่าถ้าเทรด time frame สี่ ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย ไม่แนะนำให้เข้าซื้อแล้วนะครับ รอไปตบ sell อย่างเดียว ก็คือให้เห็น Classic Divergence แล้วก็ชะลอกำลังในสวิง สี่ ชั่วโมง เพื่อนๆก็จะกด sell ได้ โดยเล็งแนวต้านที่อธิบายไว้เมื่อตะกี้ครับ ช่วงช่วงแรกประมาณนี้นะทำไมมันถึงต้องมี bull trap ถึงออยากให้ระมัดระวังตรงนี้ เราลองอ่านใจ Market Maker ดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่กด sell โซนตรงนี้ก่อนที่จะถึง high เดิมหรือแถว high เดิมตัวเนี้ย เอส แอล อยู่ข้างบนใช่ไหมอัน Demand Supply มันอยู่ข้างบน ดังนั้น Market Maker เขาเห็นอยู่แล้วครับ แล้วเขารู้ด้วยว่ามันมีจำนวนเท่าไหร่ เขาก็สามารถที่จะดีด bull trap ไปกิน เอส แอล ข้างบนก่อน แล้วค่อยไปทุบจากข้างบนลงมาข้างล่างประมาณอย่างนี้นะครับ ดีดขึ้นข้างบนกิน เอส แอล ขา sell ไปทุบจากข้างบนลงข้างล่าง ก็กิน เอส แอล ขา buy เสร็จแล้วก็ปรับเข้าสู่ค่ากลาง แล้วค่อยลงต่อประมาณนี้นะครับ เวลาที่มันเกิดจะเปลี่ยนทิศของตลาดมันก็จะเป็นประมาณอย่างนี้แหละ ก็จบแล้ว จี เอ นะครับ แล้วก็จบทั้งหมด ห้า คู่ใช้เวลาก็พอสมควร เพื่อนๆเทรดคู่ไหนฟังคู่นั้นนะครับ ไม่ต้องฟังทั้งหมดเพราะว่าโดยส่วนตัวผมผมก็เทรดแค่ สอง คู่เอง ผมเทรดทองคำกับ อี ยู คู่ที่เหลือผมไม่ยุ่ง ที่ไม่ยุ่งกับสกุลเงินออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์เพราะว่ามันมันอยู่ในช่วงตลาดเช้าเอเชีย ไม่ว่างครับ ส่วนใหญ่จะไปว่างเอาช่วงบ่าย ก็เลยไม่เลือกที่จะไม่เทรดคู่สกุลเงินที่เป็นออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ รวมถึงเงินเยนด้วยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเทรด ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า ถ้ามีข้อสงสัยก็ทิ้งคำถามไว้ท้ายคลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งแล้วก็สวัสดีครับ